สวัสดีวันพฤหัสที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ อยู่กับผมโกเนลไดนะครับ และแน่นอนนะครับวันนี้โกก็เอามาฝากกัน สาม คู่นะครับ และต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็น สาม คู่เน้นๆประจำวันนี้เลยนะครับ เอามาฝากกันวันนี้นะครับก็เป็น สอง ลีก สาม คู่นะครับ กันโชหนึ่งคู่นะครับ ระหว่างทางด้านโตริโน่นะครับจะเปิดบ้านพบกับลาซิโอนะครับ แล้วก็เป็นยูโรป้านะครับอีก สอง คู่นะครับ ระหว่างทางด้านแลนนะครับจะเปิดบ้านพบกับ เอ ซี มิลานนะครับ และอีก หนึ่ง คู่นะครับก็เป็นศึกยูโรป้าเช่นเดียวกันนะครับ ระหว่างทางด้านโรม่านะครับจะเปิดบ้านพบกับเฟนูนะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปกัน สาม คู่นี้นะครับว่าควรจิ้มไปที่คู่ไหนแล้วก็ไม่ควรจิ้มไปที่คู่ไหนครับ ก่อนอื่นเลยครับโกฝากพี่ๆนะครับกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนและกดไลค์ให้โกด้วยนะครับ ส่วนพี่ๆคนไหนนะครับสนใจที่จะเข้ากลุ่มนะครับก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ แอท เอ็ม พี วี ไอ พี มีแอดนำหน้านะครับ รับประกันเลยนะครับว่าถ้าเข้ากลุ่มโกมาแล้วนะครับไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าในกลุ่มโกนะครับมีให้ครบทุกคู่ทุกลีก แล้วก็มีให้ทุกวันนะครับ พี่ๆคนไหนนะครับที่ยังไม่ได้เข้านะครับก็แอดไลน์มานะครับ แอท เอ็ม พี วี ไอ พี ไม่ว่าจะเป็นสายบอลสดนะครับบอลสกอร์สูงต่ำบอลครึ่งเวลาหรือว่าจะเป็นตัวเน้น วี พี นะครับโกมีให้ครบทุกคู่ทุกลีกแล้วก็มีให้ทุกวันในกลุ่มนะครับ อย่าลืมนะครับแอดไลน์นะครับ แอท เอ็ม พี วี ไอ พี รับประกันนะครับว่าหวานเจี๊ยบอย่างแน่นอนนะครับ เราไปเริ่มกันที่คู่แรกเลยนะครับ ระหว่างทางด้านแลนนะครับจะเปิดบ้านพบกับ เอ ซี มิลานนะครับและคู่นี้เองนะครับจะลงเตะเวลาเที่ยงคืน สี่สิบห้า นะครับคู่นี้นะครับโกขอบอกก่อนนะครับว่าคู่นี้โกขอสวนกระแสนะครับโกมองว่าคู่นี้นะครับเป็นบ้านใครบ้านมันนะครับนัดที่แล้วนะครับที่เจอกันนะครับก็เป็นบ้านของ เอ ซี มิลานนะครับแล้วก็เป็น เอ ซี มิลานนะครับเอาชนะไปได้ สาม ประตูต่อศูนย์นะครับแต่ว่าวันนี้นะครับจะเล่นกันที่บ้านของแลนนะครับซึ่งแลนเองนะครับเป็นทีมที่เล่นในบ้านค่อนข้างแข็งแกร่งอยู่แล้วนะครับสถานการณ์ตอนนี้ของแลนนะครับค่อนข้างหลังพิงฝาพอสมควรนะครับวันนี้นะครับโกมองว่าแลนนะครับจะมาเปิดเกมบุกใส่อย่างแน่นอนนะครับเพื่อที่จะทวงประตูคืนนะครับขอฟันธงเลยนะครับว่าแลนนะครับจะชนะ เอ ซี มิลาน สอง ประตูต่อหนึ่งครับไปลุยกันต่อคู่ที่สองนะครับระหว่างทางด้านโตริโน่นะครับจะเปิดบ้านพบกับลาซิโอนะครับและคู่นี้นะครับจะลงเตะเวลาตีสองสี่สิบห้านะครับทางด้านโตริโน่นะครับผลงานตอนนี้ก็ต้องบอกว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับและทางด้านเจ้าถิ่นโตริโน่เองนะครับกำลังมั่นใจแบบสุดๆนะครับส่วนทางด้านทีมเยลาซิโอนะครับนัดล่าสุดนะครับแพ้กับโบโลญญามานะครับก็ต้องบอกว่าทางด้านลาซิโอนะครับเสียความมั่นใจพอสมควรนะครับและถ้าถามว่าคู่นี้นะครับโกชอบไปที่คู่ไหนนะครับโกชอบทีมเยลาซิโอครับเพราะว่าลาซิโอนะครับแนวรุกหวังผลได้นะครับวันนี้โกมองว่าลาซิโอนะครับมาเยือนก็จริงนะครับแต่ว่าทางด้านลาซิโอนะครับน่าจะมีแต้มกลับบ้านอย่างแน่นอนนะครับคู่นี้นะครับขอฟันธงไว้ว่าจะเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับไปลุยกันต่อคู่ที่สามนะครับคู่สุดท้ายของเรานี้นะครับระหว่างทางด้านโรม่านะครับจะเปิดบ้านพบกับเฟนูนะครับและคู่นี้เองนะครับจะลงเตะดึกสุดนะครับจะลงเตะเวลาตีสามค่ำคืนนี้นะครับทางด้านเจ้าถิ่นโรม่านะครับ นัดล่าสุดนะครับเพิ่งชนะมานะครับแต่ว่า สอง เกมก่อนหน้านั้นของโรม่านะครับก็สะดุดแพ้มาเช่นเดียวกันนะครับก็ต้องบอกว่านัดล่าสุดของโรม่านะครับเรียกความมั่นใจได้เยอะพอสมควรนะครับส่วนทางด้านทีมเยือนเฟนูร์ดเองนะครับก็ต้องบอกว่าโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมมาอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันนะครับคู่นี้นะครับเป็นบอลสามหน้านะครับโอกาสเสมอก็ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับโกขอฟันธงไว้เลยแล้วกันนะครับว่าคู่นี้นะครับจะเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับก็จบกันไปแล้วนะครับเป็นสามคู่ของโกเนี่ยนะครับพี่ๆคนไหนจะสวนก็ไม่ว่ากันนะครับหรือว่าพี่ๆคนไหนนะครับจะตามทั้งสามคู่ก็ยินดีนะครับและพี่ๆคนไหนนะครับจะเข้ากลุ่มนะครับก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ @MPVIP มีแอดนำหน้านะครับรับประกันนะครับว่าถ้าเข้ากลุ่มมาแล้วนะครับไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับสุดท้ายนะครับโกขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ